อีกสองเดือนจะได้กินแล้ว
ใครช่วยพายายกลับบ้าน
หมู่บ้านยายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ
วันนี้
คนส่วนใหญ่ทำเกษตรทำไร่ทำนา
รอ
สวัสดีค่ะทุกคน ยายพาไปวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เป็นตอนที่สามต่อจากคราวที่แล้ว
และแดดร้อน
หลายเรื่องหลายเหตุการณ์
ใครจะช่วยพายาย
จนทำให้ยายพาไป Special Take Me Home
ช่วยพาย
ยาวจนถึงตอนที่สาม
บ้าน
ใครที่เพิ่งติดตามช่องยายพาไป
นี้ด้วยหัว
สามารถย้อนไปดูย้อนหลังสองตอนที่แล้วได้นะคะ
ให้ยายได้กลับบ้าน
มีการเหตุการณ์ตื่นเต้นแมวงอก ลูกหมาเพิ่มน่ารักมากมาย ทำให้การกลับบ้านครึกครื้น แต่ก็มีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่
ยาวไกล
นั่นคือรอบๆหมู่บ้านด้านล่างน้ำท่วม
ความ
บ้านยายอยู่บนดอยเลยไม่โดนน้ำท่วม
ความหวังยังคงอยู่ในใจ
แต่ช่วงที่ท่วมหนักๆบรรดาพ่อค้าแม่ค้าไปเอาของมาขายไม่ได้เลย
จะช่วยพายายกลับ ช่วยพายายกลับ
ถนนถูกน้ำตัดขาดตลาดกลายเป็นตลาดร้าง
ข้ามความ
นี่คือความลำบากในช่วงน้ำท่วม
ด้วยหัวใจ
อย่างยายเหรอไม่มีสรอกที่จะไปไร่แต่เช้า มันต้องโอเอทำโน่นนี่ไปก่อนเช้ามาไปทำบุญใส่บาตรเดินตลาดอย่าให้ของขาด
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรม
ความหวัง
ยิ่งแม่สั่งให้ไปจ่ายตลาดนี่
ใครจะช่วยพา
เป็นโอกาสอันดีเลยที่ไปไร่ทีหลัง
พายายกลับบ้านข้ามความลำบากของช่วงนี้ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวั่นหวั่นไหวให้ยายได้กลับบ้านอีกครั้งทุกก้าวที่เดินไปยายไม่เคยยอมแพ้แม้ความลำบากจะมากมายแต่รักและความหวังยังคงอยู่ใครจะช่วยพายายกลับบ้านช่วยพายายกลับบ้านข้ามความลำบากของช่วงนี้ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหวั่นหวั่นไหวให้ยายได้กลับบ้านอีกครั้งใครช่วยพายายกลับ
เกือบ สิบเอ็ดโมงมันก็ต้องไปหาอะไรกินในตลาด
ความลำบากของช่วงนี้
นี่คือเวลาดีที่สุดของขนมจีนน้ำเงี้ยวเข้มข้นใส่เส้นแบบเชียงราย
ไว้
ไปดูกันค่ะว่าเส้นแบบเชียงรายเป็นอย่างไร
อ๋อ มันต้องเตรียมของ
<laughs>
เดี๋ยวมาเฮ้ย ไม่มีนะ จ้ะ
ยายชักเปลี่ยนใจ อยากออกไปทำไร่ไถนาบ่เอาละเมืองใหญ่ สบายสู้บ่ได้ดอกนา อยากปลูกข้าวในดินเปิงปิงยาในป่าคุ้มมาใจเลยนะอยู่กับธรรมชาติแต่ดีแต่แต่ ปานจะห้องก็ห้องฟังเสียงนกป่ามันดังบ่ต้องวิ่งกินงานบ่ต้องห่วงวันพรุ่งนี้แค่มีข้าวงามงานมาต่อยกันที่บ้านเฮาตอนเฮาลำใหญ่หากันไปอยู่ ใจดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มา บ้านสวน โจโฉเกษตรอินดี้นะคะ ตามมาวันนี้ไปดูว่ามีอะไรกันมั่ง ยาวๆรู้สึกจะเป็นบวบนะคะ น่าจะเป็นบวบ บวบอะไรเนี่ย ทำไมมันยาวจัง มันยาวมาก โอ้ มันยาวมากนะคะ นี่คือบวบ บ้านน้าเราเองนะคะ ไหน อันนี้ยังเล็กอยู่ ทานได้หรือเปล่า น่าจะยังเล็กอยู่ ยังทานไม่ได้ ไหนฟักทองวะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ
ให้รู้จักการประหยัด มีช่องว่าทุกแบ่งปันให้พี่น้องได้ใจเข้ามา
และนี่ก็เป็นสวนที่เราปลูกนะคะ อ่า ใครที่ได้มาอยู่ตามธรรมชาติ สามารถมาอยู่ได้เลยค่ะเหรอ
ขายของออนไลน์ ผักทั้งคู่
หืม
ได้
<laughs>
ทำช่องยูทูบ เพื่อจะได้กลับมา อยู่ใกล้กับครอบครัว ใจไปกับกัน
โอ้โอ้โอ้
ความฝันที่วางไว้
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะทำเอง
ยัง
ที่หา ทำทุกอย่างให้เบิก
ยังนะ
บาน
เจาะบาดาลนะทำภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
<laughs> จะตกลงไปหลุมมันหรอ อ๋อ
นะทำเองรดน้ำ ทำเป็นไหมอืมด็อกเตอร์โจทำเอง
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
เอาไปนั่งเลย หน้ากันมันหล่นไป
เจะตกสิ
แล้วหน้าแรงไง ลูกน้ำออกมาเขาตะบันน้ำเขาเรียก
อืม
น้องน้ำนะ
เดี๋ยวต้องถ่ายช็อตตอนที่มาบ้านด้วย
ทำทุกอย่างที่มีกำลัง
นี่พันอะไรไม่รู้ปลูกไว้ตอนนั้นแต่ใส่
ขายของออนไลน์หั่นผักทำครัวก็ยังได้
ข้ามมาเลยก็ได้ข้ามมาก็ได้
ช่อง ยูทูบไอไอเพื่อจะได้กลับมา
นี่เห็นไหม
อยู่ใกล้กับครอบครัว
นี่ทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่ไงแก่แล้ว
อุ่นใจไปกับกัน
โอ้
ความฝันที่วางไว้คืออยู่กับคนที่หา ทำทุกอย่างให้เกิด
ฟักทอง
ขอตั้ง
ดูฟักทอง
ขอมาดูตรงนี้แต่ก็ออกสีละ
นี่ฟักทอง
ไปไอเกิด
ต้นเล็กๆนี่ต้นใหญ่ก็มี
นี่บอป่า
อยู่ใกล้กับครอบครัว
น้ำหลอกมด
ใจไปกับกัน
ไปทางไหนวะทางโน้นปะดูบ่อปลาแต่ไม่ได้อาหารมา
อืม
ให้เลยไม่ได้เห็นปลา
ทำทุกอย่างให้
เดี๋ยวจะขี่รถซาเล้ง
แม่ปี
แล้วก็ถ่าย เฮ้ยไอการซ่อนหน้ากำแค่ช็อตเดียวหมอก ขี่มาไม่ได้
ผมชี้เลยแล้วให้นาการทั้งหน้ากันแล้วก็ให้
นางนางได้
ให้ตัวการการไทยกับตัวข้าพานหน้าการด้วยกัน
เพื่อจะได้กลับมา
ขอสร้างภาพ นะคะอันนี้มันบวบพันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรคะเนี่ย
พันบวบบวบหอมพันใจแอนหรืออะไรนี่แหละตอนเรามาที่แรกเป็นพันยาวเป็นบวบหอม เวลาเราเด็ดนี่มันจะหอมไม่เหมือนบวบธรรมดาแต่เป็นพันยาว ที่ปลูกเอาเมล็ดแล้วก็ ลูกอะไรก็จะเอาไปทาสแลกเอาไว้เป็นที่ประดับไว้แถว พวกบ้านสวนอะไรเงี้ยเราจะเอาไม่เอาไปขายเท่าไหร่จะเอาเป็นที่ตกแต่ง
อ๋อเวลามันแก่เป็นที่ตกแต่งได้
แล้วก็เนี่ยนะจะเอาไว้เอาสแลกทาแล้วก็จะ เขียนรูปเป็นรูปคนสมัยโบราณอะไรใส่ไปเงี้ยรูป วิถีชีวิตชาวบ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่ออกไอ้บวบนี่จะอยู่ประมาณหกเดือนนะออกอยู่เรื่อยๆ แต่เราต้องเด็ดใบอะไรให้โป่งตลอดเวลาถ้าทึบแล้วแมลงอะไรจะเข้าไปแล้วก็จะไม่มีเกสรออกเงี้ยออกมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเราไม่ได้ตัดมันใช่ไหม แมลงก็กัดกิน ออกเยอะมากปลูกครั้งเดียวคุ้มเลย เด็ดไปทานได้นะลูก
อืม
จะยาวไวมากแค่เนี่ยแค่สองวันเองนะเนี่ยก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
โอ้โห ปลูกหลายอย่างมากเลยนะเนี่ย
ลูกนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้านี้ใหญ่มาก็จะเอาไปแต่งตกแต่ง
ใหญ่มาก
จะไปตกแต่งนี่
โอ้ อันนี้มีคนจองหรือยังคะเนี่ย
มีคนจองแต่จะไม่ขายเพราะว่าเอาไว้ตกแต่งบ้านอะไรอย่างนี้
เหรอ
ทำไปเรื่อยๆแต่ส่วนมากจะขายฟักทองเงือกสองใจโน่น
อ๋อนาทำขายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นทางเกษตร อำเภออะไรเงี้ยจะมาดูงานอะไรอยู่
อืม โหนี่อะไรคะเนี่ย นี่มันคืออะไรคะเนี่ย นี่คืออะไรคะ
ฟักทองพันเงือกสองใจ
โห
เป็นฟักทองที่กำลังดังที่สุดในประเทศไทยนะเนี่ย
จริงเหรอไม่เคยเห็นนะเนี่ย
อันดับหนึ่งของประเทศไทย
โอ
ไอ้เมล็ดจะมีที่ตรงกระป๋องในนิดเดียวอันนี้คือปลายเครือแล้วนะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็แก่แล้วล่ะ
้
รสชาติจะเหนียวหนึบมัน
นาได้พันธุ์มาจากไหนคะเนี่ย
มันน้ำหวาน มันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งของนั่นไปสั่งซื้อมาเป็นกลุ่มของฟักทองแตงไทยนี่แหละเราสั่งเมล็ดมาปลูกอยู่ในกลุ่มเขา เป็นลูกที่อร่อยมากเขาการันตีแล้วแต่คนก็สั่งเยอะมากเลยนะเนี่ย
เหรอ
เมล็ดเขาขายนอกเพจเมล็ดละยี่สิบบาทแต่น้าไม่ขายน้าขายตามกฎเขานั่นแหละ
โอ้
แต่แต่ยาเปิดสิ
<laughs> โหน่ากินมากเลยเดี๋ยวต้องลองไปชิมสัก
เอาไปเลยไปเลยเนี่ย
อย่างนี้งี้เรา
นี่อันนี้สุกแล้วเด็ดได้เลยเนี่ยลูกนี้
ได้
ลูกนั้นเนี่ยออกน้อย
อย่างนี้ขอไปทานสักลูกได้ไหมคะ
ได้ได้ลูกนั้นที่เอาไว้เงี้ยเพราะว่าเรากัน
จะลองไปชิม อันนี้เด็ดได้
อันนี้ไม่ต้องอันนั้นนมอยู่
<laughs> อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอ่า
มันนมอยู่ คือแบบเราต้องเอาอะไรรองไว้อ่ะเพราะไม่งั้น
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
มันจะเน่าอะไรเออในในลูกนี้อย่างแก่เลยอ่ะ
อันนี้เพิ่งปลูกครั้งแรกเหรอคะ
ปลูกเป็นจริงเป็นจังครั้งแรกเมื่อก่อนก็ซื้อเมล็ดมาชิมปลูกไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยเอามาหัดปลูกเห็นว่าอร่อยมากก็เลยปลูกครั้งที่สอง
อือหือ อันนี้น่าจะอันนี้แก่แล้วเด็ดได้เนาะ
แก่แล้วได้ได้มีดเดี๋ยวเด็ดเลยได้เด็ดเลย
งั้น งั้นขอเด็ดเลยนะ
อันนี้ของจริง
ขออนุญาตเด็ดหน่อย ของจริง
เอาไปทำอะไรอร่อยมาก
นี่ได้เหรอ
ใช่ค่ะพอโดนผมปิดดิตัวจักเลยจักเอาเด็ดเลย
อ่าอันนี้งั้นขอลูก
เด็ดเลยเด็ดเลย
งั้นขอลูกใหญ่อีกลูกหนึ่ง
เด็ดเด็ดเลย
ลองไป
เด็ดเลย
ชิมดู
มีดมีก็ไม่เอา
โอ้โห
ของลุงนี่ที่คุยหา
ดูซิมันจะเป็นยังไงนะไอ้ฟักทอง
เงือกสองใจ
<laughs> เงือกสองใจ
อร่อยมากเนื้อเหมือนเกาลัด
โหจริงเหรอเดี๋ยวต้อง <laughs> เดี๋ยวต้องลอง
นู่นในทางนู้น
เดี๋ยว นี่ที่นาเขาจะ ลองไปให้เราชิมนะคะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
นี่กำลังปลูกอยู่พันเงือกสองใจพันใบเตยมีอีกอย่างหนึ่งแต่ยังรอใหญ่จะส่งให้ไป
อืม
กินจะหอมแบบใบเตยมาก
อันนี้เพาะขายด้วยใช่ไหมคะเนี่ย ตรงเนี้ยที่นี่กำลังเพาะ
อันนี้อันนี้ขายขายหมดแหละ
โอ้
ลูกค้าสั่งไม่หวาดไม่ไหวเลยตอนนี้ในแชทไม่ยังไม่อ่านเลย
สุด สนใจติดต่อติดต่อยังไงคะ ถ้าสมมุติว่าแบบ
มันจะเข้าไปในเพจนั่นแหละ
เข้าในเพจ
แต่ตอนนี้ยังไม่มี แล้วแต่
ห้ามบอกว่าไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีไง
ใช่ห้ามบอกแต่ว่ามีได้เพราะว่าเดี๋ยวติดต่อทันทีไง
อ๋อ จ้ะ อ๋อกะ
ไม่อะไรเดี๋ยวตัดได้
เพื่อจะ
เดี๋ยวตัดได้
ก็มันมีเนี่ย
เดี๋ยว
แม่ค้าที่จริงใจ
ก็มันยังไม่มี
ยังไม่มี ยังไม่ต้องซื้อ
อ๋อยังไม่จะซื้อ
อ๋อ
เขาอินดี้ไง
บอกว่าเรากำลังเรากำลัง
เขาอินดี้ไง
เดี๋ยวเรากำลังทำเพจอยู่อี นี่ยังไม่มีเพจกำลังหา
เออไม่ใช่เกษตรมีแล้วแต่พูดถึงยังไม่มีอันนี้ ที่ แหมปีนึงอ่ะก็ต้องเจริญแน่เพราะว่ากำลังปลูกมะพร้าวสองต้น
พูดได้เลยเหรอ ไม่ไม่ถามเฉย ป่ะ
ที่ปลูกไอ้มะละกอ เดี๋ยวไปถ่ายน้องใหม่ด้วยเลย
เออเออเออ
นี่มะละกอ นี่โน่นอีกหางมาเลยเลยเยอะมากโน่น
โอ้เต็มเลย โจพูด เป็น
นอเจนออีโม
นหก
อืมใจ
กะ
หนอโปกไอ้ค่ะเขาเรียกหนอโปกหนออะไรนี่แหละเนี่ย แต่จะหวานมากส่วนมากคนเอาไปทำเอาไปต้มจืดอะไรเนี่ยกรอก หมดนะ
ปลูกเองกะ
บอกแต่ปลูกสมัยนี้ ต้องซัดตัวเด็ก้
โอ
เอาไปกินไหม
อืม
ลองดูนะเดี๋ยวน่าจะมาทำหน่อ วันหลังซับหน่อหน่อส้มนะ
เออว่าแล้วจะกินนอโออยู่
เห็นไหมเยอะแยะเลย
โอ
ต้นเลย้
กลัวเขามาลักกะ
ก็ใครตั้งแต่หน้าไม่ได้เขามาทักคนนี้มาลักเขาขายตลอด
ได้อ่ะ กลัวเขามาลัก
เพราะหน้ามาอยู่บ้าน
อันนี้ห้องนี่คุดคนเดียวหรือหน้ามัน
คุดนะเขาคุดค่ะคุดนอกอะข้างหน้าเอง
ข้างไปอะไรเพ่เป็นไผ่ตีไหน
ของไอ้รักของอะ
ได้พาไปกำจัดความมองมนไม่ว่าฝนตกฝนสร้างมันไม่ก็หอกชีวิตที่อาจจะต้องลมมีความเหงาเป็นเพียงแต่เราต้องเดินต่อไปให้ใครมาดูถูกเรา ยายพาไปเดินในสายฝนใต้ลำคันเล็กๆของความหวังฝนตกเท่าไรไม่สำคัญก็หัวใจยังเข้มแข็งทุกครั้ง เมื่อโลกนี้มันไม่เคยง่ายอย่าบอกให้เราสู้ไป ท่ามกลางความมองมนนอนในใจยายยังยิ้มตอบให้เราได้ ยายพาไปกำจัดความมองมน ฝนตกเท่าไรใจอย่าท้อทุกความเจ็บผ่านไป
อืม
ความฝันยังยิ่งใหญ่ เดินไปข้างหน้า
แกปุยเรือมันมา
มาดู
เพราะว่ามันไปกินแก้เหียจ้ะ
ยายพาไปเล่าถึงวันเก่าที่ผ่านมาด้วยหัวใจแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยายสอนให้เรามีวันไหว พ้นให้เรา ลงมาอยาย
แก้เลยที่
ฝนตกเท่าไรใจ
ก็น่าจะแกบัวอ้าว
ความเจ็บผ่าน
ด้านถ้าหนึ่งหนึ่งน่าจะได้เดี๋ยวเปื่อนนะจำมันต้องกับแจ้งด้วยกันมันก็ไอ้กงไอ้กอบด้วยมันก็ ทีลีแถมบ้าน
เรา ได้พาไปจะคอยประคอง แม้ฝนจะตกน้ำเท่าไรให้เรายังยิ้มได้ ยืนขึ้นไปต่อสู้กับโลกนี้ด้วยใจที่ไม่แพ้อย่าให้ความเหงาหยุดเรา ได้สอนว่าเราให้แกร่งเข้าไว้ ยายพาไปกำจัดความมองมน ฝนตกเท่าไรใจอยากท้อทุกความเจ็บผ่านไป ชีวิตที่อาจและตกแต่ความฝันยังยิ่งใหญ่ เดินไปข้างหน้า อย่าให้ใครมาดูถูกเรายายพาไปกำจัดความมองมนแม้ในวันที่ฝนตกหนักแต่เรายังต้องก้าวไปชีวิตที่เล็กตลกแต่เรายังสู้ไม่ยอมแพ้ เดินไปข้างหน้าช่วยบอกว่าเราแกร่งพอ ยายพาไปกำจัด
โอ้โห โอ้โห ต้องพูดอะไรไหมไม่ต้อง
ห่างไกลผู้คน
โอ้พี่ระวังหนามนะ เรา
ยายพาไปห่างไกลจาก
ลืมบอกพ่อให้เอารถกลับ
ทิ้งความกังวล ปล่อยทุกข์ใน
นะตะโกนบอกพ่อหน่อยเอารถกลับไปได้เลย
ใจ ไม่มีใครห่วงใย เราอยู่
เออหนาว
คนเดียว ชีวิตเรา
แต่สวยเนาะข้างหลังอะ
แต่มันไม่เคยเหงา
ป่ะพี่
เป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างเสมอ งานที่เรารักเติมเต็มใจให้เธอ ชีวิตที่
ไม่เดี๋ยวค่ะปิ๊กเดี๋ยวปิ๊กกันนะเปียว
ต้องไปถึง
นี่ปอกครับรถปิ๊กเลย
กับยายพาไป แม้จะไกลสัก
อ๋อ
ที
ใส่หมวกดีไหมใส่หมวกเป็นไงมั่ง
ที่ชอบ นาทีที่ฝัน ไม่ต้องกังวล
ไหนแก้วเหลือไว้กะ
ไว้ใจ
รองเท้าบูท
โลกนี้ใหญ่
ไหนไหนรองเท้าบูท
ใจก็มัน
รองเท้าบูทอยู่ไหน
มีเราและยายพา
ปะ
ไปไม่มีวันลืม แล้วเป็นเพื่อน
อ๋อนู่น
ข้างเสมอ
ติ่นไอ้การ
งานที่
อ๋อ
เติมเต็มใจให้เธอ ชีวิตที่ต้องเดินหน้า
เดี๋ยวรอนะโจบรรยาย อันนี้ยืน
ต้องไปถึงฝั่ง
ตามบท
กับยาย
อินดี้
อินดี้อะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราเราก็ได้มาสวน
ในคืนที่
โจโสโจโฉเกษตรอินดี้
ใจฉันเริ่มมีความหวานอ่อน
และนี่ก็คือการ ใช้ชีวิตแบบชาวสวนต่างจังหวัดแบบบ้านเรานะคะแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วค่ะ
มี
โดยไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายแค่นี้เราก็อยู่ได้แบบมีความสุขค่ะ
มีคนเขาเรียกว่าเป็นยายแล้วมาแอบรักยายหรือเปล่าขอแค่ได้รู้สึกใกล้ชิดทุกสัมผัสจะเป็นความลับในใจ เสียงหัวเราะที่ดังขึ้น ของของความรักที่รออยู่ นั่งฟังเรื่องราวที่เธอเล่า ใจฉันก็เต้นแรงตามไปกับเธอ มีคนเขาเรียกว่าเป็นยายแล้วมาแอบรักยายหรือเปล่าอยู่กับเธอทุกวันคือความสุข ขอให้รู้ว่าฉันรักตามจริงใจ ไม่ต้องกลัวเปล่า มีความรักที่ซ่อนเงาไว้คือความจริงที่หัวใจไม่กล้าเผยช้าช้าเป็นไปตามริมฝีปากรักที่นี่จะเป็นความทรงจำมีคนเขาเรียกว่าเป็นยาย รักต่อหน้ นานไป จะรู้ใจของฉัน มีคนเขาเรียกว่าเป็นยายแล้วมาแอบรักยายด้วยใจที่แน่นอน
มันอยู่ด้วยกันสองตัวมีสีดำแต่ตัวสีดำอ้วนกว่านี้เอาปลา โดนโดนออกไปแล้ว เดี๋ยวดู แบบไม่ให้คนอื่นเลยนะอย่างนี้เลยนะ
ภารกิจวันนี้ทำน้ำเงี้ยวด้วยงบห้าร้อยบาท
ทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่ของยายจงตีกดเอาผัดผักใส่เนื้อเกิดอะไรขึ้นแพนเค้กกลายเป็นจานแกงเอา เข้าครัวตอนเช้ามีเสียงพัดกระทะยายลืมใส่เกลือแต่อย่าให้แม่เห็นนะหิวจนต้องรีบกินไม่รู้จะหันไปทางไหนถามยายไปว่าทำไมจานนี้ไม่เหมาะเป็นอาหารใคร ยายทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่
มันไม่ให้จับเนี่ย
ก็เอาข้าวต้มกลายเป็นน้ำซุปทุกอย่างยุ่งเหยิงเหมือนแกงใต้ดาวยายทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่ของยายจองตีกันเอาเพื่อนบ้านมาขอดูรอยยิ้มนี้ไม่ยอมแพ้ยายบอกว่าชิมเลยมันคือประสบการณ์แกง ยายทำครัวทำมั่ว
ดีไหม
แม่ของ
หน้าเนอใช่ไหม
คนเอาข้าวผัดที่เป็นเหมือนข้าวแท่งแต่ด้วยใจรักยายก็ไม่เคยลายายทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่ของยายจองปีคนเอาไม่ว่าที่พลาดไปแต่ไว้เยายังเกษตรขอบคุณยายที่ทำให้หัวใจ มีรสเด็ด ยายทำครัวสร้างสรรค์ความมันถึงจะมั่วไปบ้างแต่ความรักนั้นเป็นทำอาหารไม่ว่าจะผิดพลาดไปแต่ไว้ยาวยังเกษตรขอบคุณยายที่ทำให้หัวใจมีรสเด็ด ยายทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่ของยายจองตีคนเอาข้าวต้มกลายเป็นน้ำซุปทุกอย่างยุ่งเหยิงเหมือนแกงใต้ดาวยายทำครัวทำมั่วไม่ได้แม่ของยายจองตีคนเอาเพื่อนบ้านมาขอดูรอยยิ้มนี้ไม่ยอมแพ้ยายบอกว่าชิมเลยมันคือประสบการณ์แกง